เอาแล้ว เบลล่าลองนัดบอดหนุ่มโอปป้าหรือจะไปเป็นสะใภ้เกาหลี โสดสวยแถมรวยมากเวอร์สำหรับนางเอกซุปตาตัวท็อปเบลล่ารานี ที่ช่วงกระแสละครพรหมลิขิตมาแรงมากๆแม่การะเกดแม่พุดตานกันทั่วบ้านทั่วเมือง เห็นทำงานแทบทุกวันแบบนี้แฟนๆก็แอบลุ้นกันว่าเมื่อไหร่นะสาวเบลล่าจะมีแฟนกับเขาสักที ล่าสุดพิธีกรหนุ่มกรรชัยจี้ถามสาวเบลล่าในรายการสามแซบว่าเมื่อไหร่จะมีแฟน งานเจ้าตัวยิ้มหวานพร้อมตอบชัดทุกถ้อยคำว่าเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นก็คงต้องแล้วแต่พรหมลิขิต ทั้งนี้สาวเบลล่ายังได้เปิดใจเล่าโมเมนต์น่ารักรักนัดบอดครั้งแรกกับหนุ่มเกาหลี ซึ่งเมื่อช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมาไปเกาหลีและได้พูดคุยกับพี่สาวเกาหลีคนหนึ่งได้แนะนำหนุ่มโอปป้าให้รู้จัก ซึ่งการนัดบอดเกาหลีไม่ใช่เป็นการไปเจอกันสองต่อสอง ไปเป็นกลุ่มเพื่อน มีการพูดคุยทำความรู้จักเหมือนเป็น feel เพื่อนทั่วไป เบลล่ายังบอกด้วยว่าไปฝากไข่มาสักพักใหญ่แล้ว เพราะไม่รู้ว่าในอนาคตจะเป็นอย่างไรก็ฝากเผื่อเอาไว้ก่อน